สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับ วันนี้เราพาเริ่มต้นบรรยากาศด้วยบรรยากาศของนครซานฟรานซิสโก รัฐ California ที่สหรัฐอเมริกานะครับ เป็นบรรยากาศในช่วงต้นเดือนมกราคมปี 2022 หรือปี 2565 พูดถึงซานฟรานซิสโกนะครับ หลายๆคนก็คงจะนึกถึงสะพานแขวนสีแดงที่เป็นเอกลักษณ์ครับ สะพานโกลเด้นเกตบริดจ์ที่สร้างข้ามอ่าวซานฟรานซิสโก และในคลิปนี้นะครับ เราจะพาเดินทางกับสายการบินที่เรียกได้ว่าเป็นสายการบินใหญ่สายการบินหนึ่งในสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็เป็นสายการบินที่เป็นผู้บุกเบิกรูปแบบการทำธุรกิจแบบใหม่นะครับ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นสายการบิน low cost สายการบินราคาประหยัด สายการบิน budget airline สายการบินแรกๆของโลกนะครับ แล้วก็ทำธุรกิจมานานกว่า 50 ปีแล้วนะครับ นั่นก็คือสายการบิน Southwest Airlines ครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า Southwest นะครับ คราวนี้เราจะพาเดินทางกับ Southwest เนี่ยในเที่ยวบินสั้นๆนะครับ จากซานฟรานซิสโกไปลอสแองเจลิสซึ่งก็เป็นเมืองใน California เหมือนกัน Southwest เนี่ยเป็นสายการบินที่มีรูปแบบการปฏิบัติการและรูปแบบการให้บริการแตกต่างจากสายการบินอื่นๆในสหรัฐพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะสายการบินที่เป็นสายการบิน conventional หรือสายการบินหลักๆที่มีอยู่เดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ไม่ได้มีฐานการบินหลักที่เครื่องบินประจำการที่ใดที่หนึ่งตายตัวนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนฐานการบินไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้บริการแบบจุดต่อจุดเป็นหลัก เราก็มาเช็คอินกับพื้นที่เช็คอินของสายบิน Southwest ครับที่อาคารผู้โดยสารอาคารหนึ่งครับ Harvey Milk Terminal 1 ที่ท่าอากาศยานนานาชาติซานฟรานซิสโก Harvey Milk เนี่ยก็เป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ของเมืองซานฟรานซิสโกนะครับ ซึ่งขั้นตอนการเช็คอินก็คล้ายๆกับสายการบินส่วนใหญ่ในสหรัฐนะครับ ก็คือเช็คอินกับตู้ kiosk อัตโนมัติเป็นหลักนะครับ แล้วก็ print boarding pass ด้วยตัวเองนะครับ print tag กระเป๋าเองนะครับ ถ้าเกิดมีกระเป๋าโหลดก็ติดกระเป๋าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไป drop ที่เคาน์เตอร์ drop กระเป๋า ผู้โดยสารก็ทำด้วยตัวเองครับ อาจจะมีพนักงานคอยช่วยบ้างนะครับ แนะนำบ้าง แล้วตอนนี้เราก็เดินผ่านบรรดาร้านค้าต่างๆครับ เข้ามาอยู่ในพื้นที่หน้า gate ของ Terminal 1ครับ หรือว่า Harvey Milk Terminal 1 วันนี้เราจะออกเดินทางที่ gate B12 นะครับ เป็นเที่ยวบิน WN 4174 นะครับ เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ Southwest นะครับ คือจะไม่มีการระบุเลขที่นั่งให้กับผู้โดยสารครับ แต่ใน boarding pass จะระบุลำดับการขึ้นเครื่องบินให้กับผู้โดยสารแต่ละคนครับ ซึ่งลำดับการขึ้นเครื่องเนี่ยจะมีทั้งแบบสุ่มนะครับ แล้วก็ มีทั้ง การให้ความสำคัญกับผู้โดยสารที่มีสถานะ หรือผู้โดยสารที่ซื้อบริการเสริมพิเศษมาครับ เพื่อขึ้นเครื่องก่อนครับ เมื่อขึ้นเครื่องไปตามลำดับที่ตัวเองระบุได้นะครับ จะได้เข้าไปเลือกที่นั่งก่อนครับ จะนั่งตรงไหนก็ได้ในเครื่องบินตามใจนะครับ แต่ว่ามีสิทธิ์เลือกก่อนเลือกหลังก็คือตามลำดับที่เราเดินขึ้นเครื่อง ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในเครื่องบิน Boeing 737-700 ของ Southwest แล้วครับ ที่จะพาเราเดินทางไป ลอสแองเจลิสในค่ำคืนวันนี้นะครับ ซึ่ง Southwest นั้นมีเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งครับ คือฝูงบินทั้งหมดจะเป็นเครื่องบินตระกูล Boeing 737 ทั้งหมดนะครับ ซึ่งปัจจุบันครับ Southwest เนี่ยก็มีฝูงบินที่เป็น 737 ล้วนครับ อยู่ประมาณ 700 กว่าลำนะครับ ถือว่าเป็นสายบินใหญ่อันดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะครับ เที่ยวบินของเรานะครับ ก็พร้อมออกเดินทางจากซานฟรานซิสโกมุ่งหน้าไปลอสแองเจลิสครับกำหนดออกเดินทางจากซานฟรานซิสโกเนี่ยคือตอนทุ่ม 20 นาที บนเครื่องบินนะครับก็จะติดตั้งระบบ Wi-Fi ด้วยนะครับ ให้เราเชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตบนเครื่องบินได้นะครับ ซึ่งเมื่อเชื่อมต่อแล้วนะครับ เราจะสามารถเข้าไปดูข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับเที่ยวบินของเราได้นะครับ หรือว่าข้อมูลสาระบางอย่างก็ได้นะครับ ในเว็บไซต์ของ Southwest นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะเข้าเว็บนู้นเว็บนี้นะครับ หรือว่าใช้ข้อมูลมากๆครับ ก็จะต้องเสียค่าบริการเพิ่มเติม ตอนนี้เที่ยวบิน WN 4174 นะครับทำการบินด้วย Boeing 737-700 นะครับ ก็บินขึ้นจากท่าอากาศยานนานาชาติซานฟรานซิสโกนะครับ เราเดินทางในช่วงกลางคืนนะครับ ก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์อะไรไม่ได้มากครับ ระหว่างการเดินทางครับ แต่ว่าตอนที่เครื่องบินขึ้นมาเนี่ย เราสามารถเห็นทิวทัศน์ของ แสงไฟของบรรดาเมืองต่างๆ อย่างทิวทัศน์ที่เราเห็นแสงไฟมากมายทางด้านล่างของเราตอนนี้ครับ ก็เป็นเขตปริมณฑลนะครับ ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของนครซานฟรานซิสโกนะครับ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองใหญ่ของสหรัฐนะครับ รูปแบบการให้บริการของ Southwest ครับอาจจะแตกต่างกับ Low Cost ที่เรารู้จักในเอเชียที่เราเคยใช้บริการในประเทศไทยหรือว่าในยุโรปนะครับ เพราะว่า Southwest เนี่ย ให้ผู้โดยสารเนี่ยสามารถโหลดกระเป๋าสัมภาระนะครับ ได้ฟรีคนละ2ใบนะครับ รวมอยู่ในค่าตั๋วแล้วนะครับ แล้วก็ยังจะมีบริการพวกน้ำกับของว่างเล็กๆน้อยๆบนเครื่องบินด้วยนะครับ ระหว่างเที่ยวบินนะครับ ซึ่งอาจจะแตกต่างจาก Low Cost ที่อื่น แต่หลายๆคนก็จะจัดให้ Southwest เนี่ยเป็น Low Cost ครับ เพราะว่าวิธีการทำการตลาดวิธีการจัดการต้นทุนวิธีการของรูปแบบธุรกิจเนี่ยก็จะแตกต่างจากสายการบินอื่นๆทั่วไปในสหรัฐนะครับ หรือสายการบินดั้งเดิมที่มีอยู่เดิม เมื่อเราเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ หรือว่าอุปกรณ์พกพาส่วนตัวกับเครือข่ายบนเที่ยวบินเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าไปดูข้อมูลเกี่ยวกับเที่ยวบินของเราได้ครับ ว่าเดินทางถึงไหนแล้วครับ อีกกี่นาทีจะถึง อย่างที่เราบอกไปนะครับว่าระหว่างการเดินทางบนเที่ยวบินเนี่ยจะมีบริการพวกขนมด้วยครับ ก็เป็นขนมซองเล็กๆนะครับ เป็นของว่างเล็กๆนะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มให้บริการครับ เครื่องดื่มนี้ไม่ใช่แค่น้ำเปล่าครับ แต่จะมีตัวเลือกทั้งน้ำอัดลม soft drink ต่างๆให้บริการด้วยครับ ในช่วงเวลาปกติเนี่ยเขาจะมีบริการที่เป็น ค็อกเทลหรืออะไรที่มากกว่านั้นที่สามารถซื้อเพิ่มได้ด้วยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องโรคระบาดอยู่ก็จะลดระดับการบริการลงมา แสงไฟเบื้องล่างตอนนี้ครับก็คือ นครลอสแองเจลิสนะครับอีกหนึ่งเมืองใหญ่ของสหรัฐอเมริกาครับเมืองใหญ่ในรัฐ California นะครับ ก่อนจะลงที่สนามบิน LAX นะครับสนามบินนานาชาติลอสแองเจลิสเนี่ยก็เห็นแสงไฟสว่างของเมืองลอสแองเจลิสเนี่ยสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางไม่นานครับประมาณแค่ 55 นาทีบนอากาศครับก็เป็นเที่ยวบินสั้นๆนะครับ ก็เหมือนบินกรุงเทพเชียงใหม่นะครับแล้วเครื่องบินของเราก็ลงจอดที่ท่าอากาศยานนานาชาติลอสแองเจลิสเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เครื่องบินเข้ามาจอดที่ Terminal 1ที่ท่าอากาศยานนานาชาติลอสแองเจลิสครับเป็น terminal ที่ให้บริการเที่ยวบินของ Southwest นะครับแล้วก็เดินออกมาจาก gate ครับมารอรับกระเป๋าที่สายพานรับกระเป๋านะครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์การเดินทางในเที่ยวบินสั้นๆครับกับหนึ่งในสายการบิน low cost สุดคลาสสิกของโลกนะครับ Southwest ครับเปิดดำเนินการมามากกว่า 50 ปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นสายการบินยักษ์ใหญ่ติดอันดับต้นๆของสหรัฐอเมริกานะครับเรียกได้ว่าอันดับต้นๆของโลกก็ได้นะครับเพราะว่าฝูงบิน 700 กว่าลำนะครับ แล้วก็ปิดท้ายวิดีโอนี้นะครับด้วยภาพบรรยากาศรอบๆท่าอากาศยานนานาชาติลอสแองเจลิสครับ LAX ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ